สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเชษฐโคเวมีความยินดีที่จะมาเล่าให้ฟังถึงประวัติความเป็นมาของโคเวและก็โคเวไทยแลนด์ให้ลูกค้าได้มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นเมื่อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพของโคเวนะครับโคเวเป็นแบรนด์สัญชาติเกาหลีใต้นะครับ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในเครื่องในเรื่องของเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศนะครับ ก็กำเนิดมาบนโลกใบนี้เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ปีนี้ครบ สามสิบสาม ปีแล้วสำหรับโคเวนะครับที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ส่วนในประเทศไทยของเรานะครับ ประเทศไทยของเราโคเวเข้ามาเมื่อปี สองพันสาม หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีนี้ก็ครบ สิบเก้า ปีแล้ว หลายๆท่านจะบอกว่า เอ๊ะ สิบเก้า ปีแล้วเหรอ ทำไมเพิ่งรู้จักโคเวเมื่อไม่กี่ปีนะครับ ก็เมื่อก่อนโคเวเข้ามาก็จะเน้นการให้บริการในส่วนขององค์กรเป็นหลักนะครับ มาปีหลังๆท้ายๆนี่ถึงมีเรื่องของการเข้ามาสู่ครัวครัวเรือนมากขึ้นนะครับ ทีนี้โคเวนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปว่า เป็นแบรนด์ชั้นนำในเกาหลีใต้ เราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ในทั้งห้าทวีปทั่วโลกเลย เพราะนั้นคุณลูกค้าครับ ที่ผมพูดมาอาจจะมองว่าเอ้ยพูดจริงๆ แล้วมีหลักฐานอะไรไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับสิ่งที่ยืนยันก็คือรางวัลต่างๆนะครับเรามีนักวิจัยมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ มีศูนย์วิจัยอยู่ของตัวเองอยู่ที่มหาวิทยาลัยโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับ นี่ก็เป็น โรงงานของโคเวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ รางวัลระดับโลกต่างๆนะครับ มีในเรื่องของรางวัลนวัตกรรมนี่ นะฮะ รางวัลต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยการันตียืนยันถึงว่า กลุ่มเหล่านี้นะครับ องค์กรเหล่านี้ก็ช่วยตรวจสอบ ผลิตภัณฑ์โคเว เพราะนั้นคุณลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยนะครับ เมื่อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของโคเวแล้วเนี่ย คุณลูกค้าก็จะได้ใช้อย่างสนิทใจนะครับ คุณสินค้าก็จะมีมาตรฐานในระดับโลกแล้วนะครับ ก็อุ่นใจได้เลยนะครับ ถ้าพูดกันภาษาง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูในบ้านเรานี่อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้องค์กรชั้นนำต่างๆในบ้านเราที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของโคเวไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกเยอะมากนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของโคเวเป็นส่วนขององค์กรนะครับ เพราะนั้นคุณลูกค้าครับ วันนี้ผมจึงอยากจะนำเรียนไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ สรุปก็คือโคเวอยู่บนโลกใบนี้มาปีนี้ปีที่ สามสิบสาม แล้วเข้ามาอยู่ในประเทศไทยให้บริการกับคนไทยครอบครัวไทย ปีที่ สิบเก้า แล้วเพราะนั้นคุณลูกค้าจึงเชื่อมั่นได้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของโคเวแล้วก็บริษัทโคเวไทยแลนด์ผมเชษฐโคเวยินดีให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าในทุกๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของโคเว มีข้อสงสัยสอบถามติดต่อผมเชษฐโคเวได้ตลอดนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด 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 แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย